ไอเดียที่ปิ๊งไปค่ะสังเกตว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยมีโอกาสเข้าครัว การเข้าครัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาทำอาหาร เราอ่ะให้ลูกเขาพัฒนาทักษะต่างๆ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ปลายนิ้วตรงนี้ค่ะ
ครับ
มันจะเชื่อมต่อกับสมอง
อืม
ฉะนั้นถ้าเรามีการกระตุ้นตรงนี้ค่ะ เยอะสมองจะพัฒนาได้ดีขึ้น เราจะมีเรื่องถ้วยตวงช้อนตวง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคณิตศาสตร์เลย ซึ่งตรงนี้เป็นวิชาการที่เราเอามา
อืม
apply กับชีวิตได้จริง ใบคาว่าไม่มีใครเด็กเกินที่จะทำธุรกิจค่ะ
เห็นอย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบค่ะพี่ทำมาหากินตั้งแต่ประมาณแปดขวบเลยค่ะคือเป็นคนแบบหัวการค้าตั้งแต่เด็กอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยอยู่เชียงราย
เดี๋ยวนะ ครับผม
จะบินมาทำงานกับคุณแม่ที่กรุงเทพประมาณปีละ
อืม
สองสาม รอบ หอบเงินแตะเอียตุจีนเงินเก็บเราเนี่ย
อืม
มาซื้อของที่สำเพ็งไปขายเพื่อน ไม่ได้คิดนะว่าแบบจะเอาเงินไปทำอะไรหรืออยากรวย แต่ใบคาคิดว่าเฮ้ยเมื่อวานฉันมีหนึ่งร้อยวันนี้ฉันมีสองร้อยเฮ้ยมันดีอะคือใบคาทำอย่างนั้นมาจนประมาณนั้นถึง สิบห้า สิบหกอะค่ะด้วยความที่เบคาเข้ามหาลัยตอนอายุประมาณ
ครับ
สิบเจ็ด ตอนนั้นอะเบคารู้สึกว่าถ้าเรายังหาตัวเองไม่เจอจริงๆอะสู้อย่าเพิ่งเรียนดีกว่า
อืม
อาจจะลองไปหา passion ตัวเองดูก่อนว่าจริงๆแล้วฉันอยากเป็นอะไร ก็คือมันเริ่มจากตอนที่เบคาหมกอยู่ในครัวไอเดียที่ปิ๊งแวบเลยเนาะที่เอามาทำธุรกิจอะเบคาสังเกตว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยมีโอกาสเข้าครัวอ่ะวันๆกินแต่ของสำเร็จรูปอย่างเงี้ยเบคาก็เริ่มหาละทำยังไงให้ไอ้ที่เราสนใจเนี่ยมันทำเงินได้
อืม
คนรู้จักอะค่ะก็จะมาเม้นว่าแบบเธอไม่เรียนหนังสือแล้วเหรอเธอทำอะไรอยู่เหมือนเขามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระค่ะไอ้ธุรกิจที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับอืม
เบคาก็เลยตัดสินใจเรียนอนุปริญญาของ Oxford College โภชนาการบำบัด เพื่อที่เบคารู้สึกว่ามันจะต้องมีความน่าเชื่อถือถ้าเราจะทำธุรกิจ
อืม
เอาวิชาทำอาหารนะคะประสานกับวิชาโภชนาการ
อืม
ให้มันแบบเป็นอันเดียวกันนะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่แบบเราต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเหมือนกันโรงเรียนเราเนี่ยเปิดใหม่ๆเลยเนาะ
อืม
แล้วคนก็แบบเฮ้ยทำอาหารทำที่บ้านก็ได้ลูก มันก็ต้องใช้เวลาทำให้เขาเข้าใจอะค่ะว่าการเข้าครัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาทำอาหาร
อืม
แต่ว่าเราอะให้ลูกเขาพัฒนาทักษะต่างๆ ได้รู้จักการกินอาหารที่หลากหลายขึ้น
อ
ตรงเนี้ยมันก็ทำให้น้องเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพดี
ืม อืม
จากการที่น้องกินเป็นเด็กสามขวบครึ่งนะคะ เอาจริงๆเลย ถ้าจะมาวันแรกแล้วแบบทำกลับบ้านไปทำเป็นเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน
อืม ครับ
แต่ว่าสามขวบครึ่งเนี่ยเขามาเขาได้ฝึก sensory skill ค่ะ ก็คือทักษะพื้นฐานพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก แล้วก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เพราะว่าตรงปลายนิ้วตรงนี้ค่ะ
ครับ
มันจะเชื่อมต่อกับสมองฉะนั้นถ้าเรามีการกระตุ้นตรงนี้ค่ะเยอะ
อืม
เด็กจะสมองจะพัฒนาได้ดีขึ้น เราจะมีเรื่องถ้วยตวงช้อนตวง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคณิตศาสตร์เลย เพราะว่าน้องจะต้องดูสูตรบนกระดานค่ะคือใช่มันเป็นตรรกะค่ะน้องก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยสองอันนี้เท่ากับหนึ่งอันนี้
อืม วิชาความรู้ด้วย ครับผม
โดยที่ไม่ใช่การจำแต่ว่าเกิดจากการเข้าใจจริงๆ ที่ภูมิใจมากที่สุดเลย คือเวลาเด็กๆอะค่ะกลับบ้านไป แล้วคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะแท็กเรามาใน Facebook รูปอาหารที่น้องทำอะค่ะ
อืม
แบบเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่เขียนแคปชั่นว่าเช้านี้พี่แพรเจียวไข่ให้คุณแม่กินอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันคือมันดีอะมันแบบเขาอย่างน้อยเขาได้ skill ติดตัวไปจนวันตายอะค่ะ
นี่เปิดมาสามปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีห้าสาขา ถ
ใชู่ค่ะ
กไหมครับผม
โอ้โหปัจจุบันห้าสาขาครับ
ใช่ ใช่ค่ะ มีความตระหนี่อะค่ะ เราเอาต้นทุนที่มีอะมาต่อต่อต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่ากลัวที่จะแบบเฮ้ยลองสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำ
อืม
ใช่
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ